ตอนนี้นะคะ เรา นี่จะเป็นจุดที่แบบว่าชมแสงเหนือได้แบบดีที่สุดเลยนะคะ อยู่ยอดเขาสูงนะคะวันนี้เราขึ้นเฮลิคอปเตอร์มา นี่คือที่นี่คือ Lappland นะคะ Lappland ของ อ๋อสแกนดิเนเวีย ที่แบบว่า เขตติดต่อของประเทศนอร์เวย์ สวีเดน ฟินแลนด์ ก็รัสเซียนะคะ อันนี้คือบลูเบอร์รี่ค่ะ อืมสวยสดค่ะพวกหมอกหล่น สวยสดงามค่ะ เห็นไหมคะ อืม อร่อยมาก นี่เราก็ ไต่เขาแล้วก็ชมความงามไปเรื่อยๆนะคะ สวยสดงามมาก เราอยู่ของอีกฝั่งของพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ถ้าเราเห็นไหมคะภูเขาลำไรตรงโน้นนะคะ มันจะเป็นที่ เอ่อตรงนี้จะเป็นจุดที่แสงเหนือขึ้นนะคะ เขาอยู่ทางทิศเหนือ พระอาทิตย์ขึ้นเห็นไหมคะพระอาทิตย์จะส่องไปทางภูเขาฝั่งนู้น เห็นไหมคะ ช่วง นะคะ ดอกไม้หลากหลายสีสัน สวยมาก ค่ะ นะคะ ตรงนี้ก็คือ เรามาเที่ยวค่ะ